จริงๆการค้าชายแดนไม่ว่าการท่องเที่ยวไม่ว่าการค้าชายแดนเขามีของเขาอยู่แล้วนะคะเขาดำเนินชีวิตเป็นปกติของเขาอยู่แล้วแต่เพียงการที่ได้รับโอกาสจากรัฐบาลนะคะเพื่อให้เราเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษนะคะเราก็ยิ่งได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นกับประชาชนกับพี่น้องนะคะที่จะทำรายได้นะคะเข้าสู่ประเทศโครงสร้างพื้นฐานเป็นปัจจัยหลักที่นักลงทุนนะคะ วิตกกังวลว่าเราพร้อมที่จะลงทุนเมื่อโครงสร้างพื้นฐานพร้อมแล้วถนนพร้อมน้ำพร้อมไฟพร้อม อีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นปัจจัยหลักก็คือแรงงานนะคะแรงงานเป็นตัว กำหนดให้กับผู้ลงทุนเช่นกันว่าการลงทุนในพื้นที่แรงงานที่ตอบสนองในการขับเคลื่อนของนักลงทุนเนี่ยสามารถมีเพียงพอไหม มีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพที่นักลงทุนต้องการไหมนะคะโดยพื้นที่จริงๆแล้วเขามีศักยภาพของเขาอยู่แล้วไม่ว่านักลงทุนจะมาดูเกี่ยวกับการลงทุนที่เป็นฮับนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็คือไม่มีอุตสาหกรรมหนักซึ่งสโลแกนของตราดเราก็คือชัดเจนอยู่แล้วนะคะการเป็น Green City แต่ถ้านักลงทุนที่จะมาเพื่อแพ็คเพื่อส่งออกดิฉันถือว่าตราดเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญโดยเฉพาะ พื้นที่ชายแดนเพื่อนบ้านเราที่มีการเช่านะคะการสัมปทานที่มีราคาสูงมากๆจังหวัดตราดเป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนักลงทุนเข้ามาเที่ยวชมในพื้นที่เราก่อนนะคะในฐานะที่ดิฉันเองเป็นคนพื้นที่นะคะมีความรู้เกี่ยวกับการค้าชายแดนบ้างมีความรู้เกี่ยวกับ การลงทุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเชื่อมโยงนะคะผู้ประกอบการหรือเจ้าของบริษัทห้างร้านนะคะที่ส่งสินค้าผ่านตราดอยู่แล้ว คุณทราบไหมว่าพื้นที่ตราดเนี่ยยังเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อาจจะช่วยคุณลดต้นทุนก็ได้นะคะแล้วการท่องเที่ยวคุณทราบไหมรู้เส้นทางนี้ตอบสนอง อี อี ซี อย่างไรนะคะและ อี อี ซี ตอบสนองกับเส้นทางเชื่อมโยงในรูทของพื้นที่เศรษฐกิจอย่างไรนะคะก็ต้องลองมาศึกษากันดูนะคะดิฉันเองก็ยังอยากจะ ย้ำแล้วก็เน้นเลยค่ะว่าพื้นที่ตราดเป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนมากๆนะคะไม่ว่าเส้นทางทางบกและทางน้ำทางบกเราติดกับกัมพูชาสามจังหวัดนะคะเรามีสามด่านที่พร้อมที่จะส่งออกสินค้าเส้นทางคมนาคมสะดวกสบายนะคะสามารถสอบถามข้อมูลทางการลงทุนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมจังหวัดก็ได้หรืออาจจะสอบถามข้อมูลการลงทุนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาที่ดิฉันก็ได้ค่ะก็ก็ยินดีค่ะ ค่ะ